ำลังใจ ทะเลกระซิบมาว่าสู้สู้ จากนี้จะไม่มีแล้วความเจ็บช้ำ ปูฟ้า แม่น้ำคู่ปันตภี ใจดวงนี้ ไม่มีวันไม่สู้
มาด้วยใจไม่พอค่ะยังขึ้นเวทีโชว์เสียงร้องกันฟรีๆด้วยสำหรับคอนเสิร์ตนี้นะคะเป็นการกุศลเซฟเชียงรายคอนเสิร์ตแบ่งปันน้ำใจช่วยชาวเชียงรายที่กำลังเผชิญกับอุทกภัยน้ำท่วมครั้งใหญ่ณเวลานี้ค่ะ งานนี้ก็สิริโรจน์สิริเจริญหรือคุณอาร์มโต้รุ่งนะคะรับปากมาแล้วต้องมาให้ได้แม้บ้านของตัวเองที่จังหวัดอุดรธานีน้ำเริ่มท่วมแล้วเหมือนกันค่ะซึ่งพี่อาร์มบอกว่าเชียงรายเนี่ยเป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีงานร้องเพลงมีอะไรเนี่ยก็มาร้องเพลงที่เชียงรายตลอดเชื่อว่าแฟนๆกำลังลำบากกันซึ่งในฐานะประชาชนคนหนึ่งอาจทำอะไรมากไม่ได้แต่ในฐานะศิลปินก็สามารถชวนเพื่อนๆมาร่วมทำบุญในงานนี้ค่ะก็จะได้เห็นทั้งศิลปินเองแฟนคลับด้วยนำเสื้อผ้าน้ำดื่มข้าวสารอาหารแห้งรวมถึงเงินมาร่วมบริจาคนะคะนี่เป็นสิ่งที่ทำได้เร่งด่วนที่สุดณเวลานี้เลยละค่ะ
ตอนนี้ตอนแรกว่าจะไปเชียงรายแต่ว่าที่อุดรน้ำท่วมแล้ว เดี๋ยวจะเสร็จงานนี้เดี๋ยวจะกลับไปที่อุดรเลยครับ ที่เราเห็นว่าท่วมเหมือนกันครับ
เข้าบ้านตัวเองหรือยังคะ
อยู่ใกล้มากเลยครับ
อำเภออะไรคะเนี่ยตำบลอะไรคะเนี่ย
เอาไม่อยู่ในเมืองแต่ว่าในเมืองก็มีท่วมอยู่ไงครับ
แม้ใกล้เป็นผู้ประสบภัยก็ขอเวลามาช่วยชาวเชียงรายกันก่อนค่ะซึ่งพี่อาร์มก็ขอส่งเพลงนี้มอบให้พี่น้องภาคเหนือรวมถึงชาวอีสานหนองคายบึงกาฬที่กำลังเผชิญกับความยากลำบากณเวลานี้ส่งเพลงขอให้เป็นเธอมอบเป็นกำลังใจนะคะ
และคนคนนี้ ฉันรู้ดีว่าเป็นเธอ คือคนที่ฉันจะรัก จะทำเพื่อเธอด้วยหัวใจ เมื่อความรัก ต้องมีแค่คนคนเดียวที่ได้ไป คนที่หวังเอาไว้ขอให้เป็นเธอ
จบแล้ว รักที่เธอเหลือล้ามามากพอจะยอมต้องปล่อยไป ถึงเธอดีเพียงใดฉันคงไม่เข้าไปสนใจ แม้อยากจะกอดเธอก็นานได้
สำหรับคอนเสิร์ตการกุศลนะคะเซฟเชียงรายครั้งนี้ยังมีศิลปินอีกเพียบเลยค่ะที่มาช่วยกันพี่เล็กคิวโก้ก็มาพี่ใหม่10ล้อพี่เป๊กบูสกายนะคะและในเพลงกาวค่ะวง Silly Fools ด้วยนะคะวันนี้ส่งตัวแทนเป็นผู้จัดการวงพี่ก้องไกลพลใจมนนำเสื้อวงและมินิอัลบั้ม Silly Fools มาประมูลค่ะหารายได้ไปได้เยอะเลยช่วยชาวเชียงรายกันด้วยใจอย่างนี้นะคะ
ร่วมประมูลครับเพื่อนำเงินไปบริจาค
ค่ะ
ช่วยเหลือผู้ประสบภัยครับผม
ทั้งหมดนี้เป็นชุดหนึ่งหรือว่าทีละชิ้นดีคะ
ใช่ครับ เป็นชุดหนึ่งเลยครับก็คือให้ห้มดหนี้เลยครับผม
โอ ค่ะเริ่มต้นประมูลเท่าไหร่ดีครับ
ก็อันนี้ไม่มีเราไม่ได้ตั้งมูลค่าใช่แล้วก็แล้วแต่เลยครับเพราะว่า
ไม่ฟิก
สุดท้ายทุกบาททุกสตางค์เราเอาไปช่วยเหลือทั้งหมดอยู่แล้วครับ
ค่ะ
อีสานถิ่นกันดารที่เขาดูหมิ่นดูแคลนจากไปไปหากินต่างแดนบ่อะไรแสน
อีกหนึ่งวงฮิปฮอปที่มาร่วมในงานด้วยก็คือวง PP Dreams นะคะนำโดยคุณเปาจิรพงษ์มากเพชรหนุ่มปติญญาจุนทีละและต้นปริวัติค่ะที่ขอร่วมด้วยเพราะตามข่าวน้ำท่วมและคิดว่าเอ๊ะตอนนี้มันอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้แล้วต้องทำอะไรสักอย่างนะคะอย่างที่เชียงรายก็มีทั้งแฟนคลับแล้วก็เพื่อนสนิทอย่างกอล์ฟ F Hero ด้วยเป็น แรปแม่สายนะคะก็บอกกับทางวง PP Dream ว่าสิ่งที่ชาวเชียงรายต้องการเวลานี้คือเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพอน้ำลดปุ๊บเนี่ยโอ้โหก็จะกลายเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยโคลนต้องล้างเมืองกันยกใหญ่เลยค่ะ ด้านพ่องานพี่เฮงบุรินทร์แซ่ล้อหรือว่าเฮงโคตรอินดี้นะคะเผยว่าศิลปินทุกคนที่ติดต่อไปเนี่ยถ้าไม่ติดงานอยู่พร้อมมาช่วยงานการกุศลค่ะก็เป็นพลังอย่างหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าพร้อมที่จะเป็นส่วนร่วมส่งกำลังใจในวินาทีที่คนไทยเนี่ยกำลังเดือดร้อนมากๆแบบนี้นะคะ
นะครับ ก็คิดว่าเราคงรอไม่ได้แล้ว ถ้าเรา ทำอะไรได้อยู่บนผืนแผ่นเดียวอยู่บนผืนแผ่นดินเดียวกันเราก็ควรต้องทำอ่ะ นะครับ เราก็เป็นกลุ่มก้อนเล็กๆนะครับ ก็ ลุกขึ้นมาทำดีกว่า นะครับ ไม่งั้นก็คงนอนไม่หลับ นะครับ เราเสพข่าว คือเราเสพอ่ะมันโอเค เราก็บริจาคตังก็โอเค แต่สไตล์พวกเราเราชอบไปเหนื่อย
มีพวก ไม้กวาดไม้กวาดที่เป็น
ทำความสะอาดส่วนใหญ่ครับ
ใช่อุปกรณ์ทำความสะอาดพวกแบบตัวขูดโคลนหรืออะไรอย่างเงี้ยจอบเจิบอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงทำความสะอาดใช่ อืม
ตอนนี้ขาดแคลนมากเพราะว่าในละแวกใกล้เคียงเห็นก๊อฟเขาบอกมาบอกว่ามันเขาโดนเหมาไปหมดแล้วแต่ทีนี้มันยังไม่พอมันจะต้องใช้อีกอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับบ้านที่โดนโคลนเข้ามา
ของผมมี อ๋อ
ขอสอ วิเล เมื่อไรจะทอขอบคุณนะครับผม อันน้ำท่วมแห้งคอ ข้าวเต็มนาปลาร้าเต็มไห
งานนี้ศิลปินทุกคนมีตัวเลขในใจสำหรับเงินบริจาคคือ 100,000 บาทนะคะงานจบแล้วไม่มีรับบริจาคย้อนหลังพี่เฮงผู้จัดงานคอนเสิร์ตการกุศลเผยว่ารอบนี้ save เชียงรายแล้วรอบต่อไปรวมพลอีกแน่นอนน่าจะเหลือ save หนองคายกับ save บึงกาฬอีกละค่ะ